เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 14 แดนน้อยทะเลสาบเร้นลับ หลีเหยาสีหน้าว่างเปล่าอยู่ชั่วอึดใจ ค่อยนึกขึ้นได้ว่าเมื่อวานมันตกปากรับคำกับซือเจียเสวีย นั่นเป็นมั่นเป็นเหมาะ รอจนเมื่อมันหันไปดูเวลา พบว่ายามนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นแล้ว มันถึงกับนอนหลับไปหนึ่งคืนหนึ่งวัน ไม่ว่าในโลกแห่งความฝันมันจะสามารถเรียกลมเรียกฝนอย่างไร แต่ในโลกแห่งความจริง ก็ยังคงเป็นเพียงเด็กน้อยยากจนข้นแค้นผู้หนึ่งเท่านั้น อย่าว่าแต่เมื่อครู่นี้ มันเพิ่งจะรับประทานเสบียงอาหารที่เก็บตุนไว้สำหรับหลายเดือน จนหมดสิ้นในรวดเดียว เงิน100,000 เหรียญเป็นเงินจำนวนมหาศาลสำหรับมัน ไม่ว่าจะอย่างไร มันก็ต้องกอดรัดเอาไว้ให้แนบแน่นที่สุด หลีเหยารีบพิมพ์คำตอบบนแป้นพิมพ์อักขระเสมือนจริง เจ้าอยู่ที่ใด ภายใน2 ชั่วโมง ไม่ ภายใน1 ชั่วโมงครึ่ง ข้าจะนำไปส่งให้เจ้าด้วยตัวเอง เมื่อมันกดที่คำว่าส่ง อักขระข้อความทั้งหมดก็หดตัวรวมเข้าด้วยกัน เปลี่ยนเป็นนกกระเรียนกระดาษเสมือนจริงตัวเล็กๆ กระเรียนน้อยบินเหินล่อนลงไปที่มุมขวาล่างของภาพมายา จากนั้นหายตัวไป 3 นาทีหลังจากนั้น ซือเจียเสวียงก็ส่งที่อยู่มาให้ ข้าอยู่ที่นี่ หลังจากนี้1 ชั่วโมงครึ่ง จะมีคนรอเจ้าอยู่ที่หน้าประตู เจ้าสามารถส่งมอบสิ่งของให้แก่คนผู้นั้นโดยตรง ดูเหมือนว่าหลี่เหยาในสายตานางนั้นย่ำแย่มากจริงๆ นางกระทั่งไม่ต้องการพบหน้ามันด้วยซ้ำ แต่หลี่เหยาหาได้แยแสสนใจไม่ ตราบใดที่เจ้ามีเงิน ทุกประการล้วนดียิ่ง มันตอบกลับไปว่า ตกลง แล้วปิดภาพมายาไป จากนั้นหันไปคว้าสมองกลผลึกวิเศษที่ล้าสมัยของซือเจียเสวียง และหลังจากเสียงหมุนข้อมือดัง กรอบแกรบกรอบแกรบ หลี่เหยาเริ่มซ่อมแซมสินค้าอย่างรวดเร็ว รอจนมันใช้ไขควงถอดเปลือกชั้นนอกของสมองกลผลึกวิเศษออกมา ก็ค้นพบในทันทีว่าตัวมันเองผิดแปลกไปจากเดิม วันนี้สภาพจิตใจของมันดีเป็นพิเศษ ความคิดจิตใจก็ชัดเจนแจ่มแจ้งผิดธรรมดา และเมื่อเผชิญกับโครงสร้างภายในที่ลึกลับซับซ้อนของสมองกลผลึกวิเศษ เพียงจับจ้องมองดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนชั่วขณะ ก็คล้ายว่าจะเข้าใจแม้แต่โครงสร้างที่ลึกล้ำที่สุดในทันที มันพริมตาหลับลงเบาๆ ภาพร่างโปร่งใสของสมองกลผลึกวิเศษปรากฏขึ้นช้าๆ ตรงหน้ามัน ส่วนประกอบเล็กละเอียดทุกชิ้นถูกถอดแยกออกมาทีละชิ้น ทีละชิ้น หมุนวนช้าๆอยู่กลางอากาศ ช่วยให้มันมองเห็นส่วนประกอบแต่ละชิ้นจากทุกมุมมอง และเข้าใจรายละเอียดทุกประการได้อย่างถ่องแท้ หลีเหยา พลันบังเกิดความรู้สึกประหลาดชนิดหนึ่ง ว่ายามนี้แม้จะไม่ใช่งานง่ายๆ อย่างเช่นการเปลี่ยนชุดระบายความร้อน แต่เป็นงานที่ยากลำบากเช่นการซ่อมแกนหลอมผลึกวิเศษด้านในโดยตรง มันก็มีขีดความสามารถพอที่จะทดลองดูสักครา ดูเหมือนว่าการที่ข้าเฝ้าแอบมองการหลอมสร้างของวิเศษของโอเยจือมานานหลายร้อยปีจะไม่ได้สูญเปล่าไปเลย แม้ว่าข้าจะลืมรายละเอียดทั้งหมดในความฝันไปแล้ว แต่สายตาของข้าก็ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด เมื่อเป็นเช่นนี้ ความเร็วในการซ่อมแซมก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ทีแรกมันคาดว่าจะใช้เวลาอย่างน้อย1 ชั่วโมงในการทำงานให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ แต่ยามนี้มันใช้เวลาไปเพียง 30 นาทีเท่านั้น มิหนำซ้ำมันยังปรับเปลี่ยนโครงสร้างการระบายความร้อนไปตามจิตใต้สำนึกสั่งการ มันใช้โครงสร้างการระบายความร้อนแบบใหม่ ซึ่งมีอยู่เมื่อ 30 ปีที่แล้ว เพิ่มเข้าไปในสมองกลผลึกวิเศษที่มีอายุมากกว่า100 ปีชิ้นนี้ โดยการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพการ ทำความเย็นของสมองกลผลึกวิเศษนี้ได้ 17% และเพิ่มความเร็วในการทำงานที่อุณหภูมิสูงอย่างน้อย 9% สมบูรณ์โดยแท้ นับว่าคุ้มค่ากับเงิน 100,000 เหรียญจริงๆ ราคานี้ไม่แพงเลย หลีเหยาตรวจสอบผลงานของตนเอง พออกพอใจเป็นอย่างยิ่ง มันรู้สึกว่านี่เป็นผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตมัน นับตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดมาเลยทีเดียว ขณะที่กำลังเคลิบเคลิ้มอยู่กับความพอใจในผลงาน มันพลันได้กลิ่นเหม็นเปรี้ยวลอยขึ้นเตะจมูก หลีเหยาค่อยพบว่าบนร่างกายของมันเต็มไปด้วยคราบเหงื่อไคลเหนียวเหนอะหนะที่ถูกขับออกมาในยามที่มันจมอยู่ในโลกแห่งความฝัน ทำให้ตัวมันสกปรกเลอะเทอะไปหมด มันยกข้อมือขึ้นเพื่อดูเวลา ดูเหมือนว่ายังพอมีเวลาเหลืออยู่ จึงไปอาบน้ำเสียก่อน มันขัดสีฉวีวรรณจากบนลงล่าง จากล่างขึ้นบนอย่างดุเดือด จากนั้น เปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่แห้งสะอาด แล้วเดินออกจากห้องอย่างสุขกายสบายอารมณ์ ที่อยู่ที่ได้รับจากซือเจียเสวีย เป็นภัตตาคารบริการตนเองในเขตซางตง เขตซางตงเป็นย่านชนชั้นสูงที่เหล่าคนร่ำรวยมารวมตัวกัน ในอดีตหลี่เหยาแทบไม่เคยย่างกรายใกล้ที่นี่มาก่อน และในบางครั้งคราวที่จำเป็นต้องผ่านมาในย่านนี้ มันมักจะรู้สึกระอายและสำนึกตัวตั้มต่อยอยู่เสมอ เป็นความรู้สึกเหมือนขอทานที่บุกเข้าไปในงานเลี้ยงสุดหรูของสังคมชั้นสูง แต่วันนี้มันเงยหน้าขึ้น ยืดอกเกร็งหน้าท้อง จมูกเชิดชี้ชันขึ้นฟ้า แต่ละก้าวเหยียดยาวกว่า3 จั้ง ไม่แยแสสนใจสายตาของผู้ใด คนคึกคักฮึกเหิมเทียมฟ้า แม้ว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ของมันจะถูกซักล้างจนสีซีดจางแทบเป็นสีขาว แม้ว่าที่หัวเข่าของมันมีรอยปะชุนผืนใหญ่ แม้ว่ารองเท้าของมันจะอ้าปากหัวร่อได้ แต่มองปราดแรกผู้ใดจะบอกได้ว่ามันเป็นเพียงเด็กน้อยยากจนที่ไม่ทราบว่ามื้อต่อไปจะหาสิ่งใดมาเติมเต็มกระเพาะ ท่วงท่าสภาวะของมันในยามนี้ประดุจเจ้าสำนักใหญ่ผู้ทรงอำนาจบารมี ในกระเป๋าเกาะกุมทองคำแท่งโต และกำลังจะลงนามในสัญญามูลค่าหลายพันล้านเหรียญ พลังสภาวะอันร้อนแรงนี้ เพาะสร้างจากโลกแห่งความฝัน สั่งสมตบะบารมี ผ่านการเผชิญกับผู้บำเพ็ญตนชั้นสูงนับไม่ถ้วน เพาะสร้างเป็นความทะนงถือดีที่ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน นี่เป็นสภาพจิตใจที่เหนือกว่าในอารมณ์ที่บริสุทธิ์ที่สุด ไม่มีอันใดเกี่ยวข้องกับพลังฝีมือ ไม่เกี่ยวข้องกับระดับชั้น หรือศักดิ์ฐานะ มันไม่ต่างจากคนที่เคยอยู่กับไดโนเสาร์หลายพันตัวนานหลายสิบปี ยามนี้ต่อให้พบพานพยัคฆ์อยู่ต่อหน้า เพียงมองว่าเป็นแมวอ้วนเท่านั้น ย่านซางตงตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองฟูเกอร์ รอบล้อมด้วยทะเลสาบเทียมขนาดใหญ่7แห่ง แบ่งแยกบริเวณนี้ออกจากสภาพแวดล้อมโดยรอบ ที่อยู่ที่ได้รับจากซือเจียเสวียง ตั้งอยู่ติดกับทะเลสาบเทียม แห่งหนึ่งใน7แห่งนี้เอง เรียกว่าทะเลสาบเร้นลับแห่งเหมัน เป็นภัตตาคารบริการตัวเอง ที่เรียกว่าแดนน้อยทะเลสาบเร้นลับ ร้านอาหารแห่งนี้ล้อมรอบด้วยป่าไผ่ ปลูกสร้างตัวตึกอิงกับสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ ทั้งยังก่อตั้งค่ายกลยันชุดหนึ่ง เพื่อให้สภาพอากาศในรัศมี 100 เมตร มีหิมะตกตลอดทั้งปี หิมะไม่ได้ตกหนัก แต่กลับช่วยเพิ่มกลิ่นอายเพลิดเพลินพิสดาร แห่งวิถีเซนให้แก่ร้านอาหาร นี่ไม่ถือว่าเป็นภัตตาคารหรูระดับสูงสุดในเมืองฟูเกอร์ ราคาเรียกได้ว่าค่อนข้างย่อมเยา แต่สภาพแวดล้อมดีมาก ตกแต่งอย่างมีรสนิยมสำหรับผู้ที่พอมีพลังอำนาจ แต่ไม่ได้มั่งมีเงินทองมากมายนัก สำหรับเด็กน้อยร่ำรวยที่ยังไม่เข้าใจอำนาจทางการเงิน และยังต้องแบมือขอเงินจากบิดามารดา ค่าใช้จ่ายภายในที่นี้ พอดีเหมาะสำหรับศักดิ์ฐานะของพวกมัน ที่ประตูหน้าของแดนน้อยทะเลสาบเร้นลับ มีโฉมสะคร่างในชุดกระโปรงผ้าไหมยืนรออยู่แต่แรก พนักงานที่งดงามนางนี้แต่งกายด้วยชุดย้อนยุค ถือพัดกระดาษเล่มหนึ่ง นางทักทายหลี่เหยาที่เดินสายอ้ายอ้ายเข้ามา ท่วงท่าสภาวะของหลี่เหยากับเสื้อผ้าอาภรณ์ของมันช่างแตกต่างเป็นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ดูไปชวนอึกอัดขัดข้องยังบอกไม่ถูก ทำเอานางถึงกับตะลึงลานไปครู่ใหญ่ เมื่อรู้สึกตัวค่อยย่อกายคารวะเร็วๆรอบหนึ่ง กล่าวว่า สวัสดีนายท่านที่นับถือ ขอถามว่าใช่เป็นสหายนักเรียนหลี่เหยาจากโรงเรียนเมฆแดงที่สองหรือไม่ มิผิด ซือเจียเสวียขอให้เจ้ารอข้าอยู่กระมัง สินค้าอยู่ที่นี่ต้องการทดสอบหรือไม่ หลี่เหยาไม่เปลืองวาจามากความ คว้าสมองกลผลึกวิเศษออกมายื่นส่งให้ทันที พนักงานหญิงในชุดงดงามแย้มยิ้มพลางกล่าว ไม่จำเป็น คุณหนูซือบอกว่าหากมีปัญหาอันใดเกิดขึ้นจริงๆ นางย่อมต้องไปเสาะหาสหายนักเรียนหลี่เหยาด้วยตัวเอง สำหรับตอนนี้กรุณารับบัตรใบนี้ด้วย พนักงานหญิงในชุดงดงามค้อมกายเล็กน้อย ใช้สองมือประคองบัตรแก้วโปร่งใสที่ปกคลุมไปด้วยอักขระยันต์ส่งให้แก่หลี่เหยาอย่างนอบน้อม นี่คือบัตรจินหลิงชนิดไม่ระบุชื่อ อักขระยันต์ที่สลักไว้บนบัตรสามารถอ่านได้ด้วยสมองกลผลึกวิเศษ จำนวนเงินที่อยู่ภายในสามารถโอนเข้าบัญชีธนาคารได้ทันที นอกจากนี้ยังสามารถใช้รูดโดยตรงที่ร้านค้าส่วนใหญ่ สะดวกสบายยิ่ง หลี่เหยาเมื่อรับบัตรจินหลิง ก็ใช้ปลายนิ้วรูปเบาๆผ่านอักขระสีม่วงเรืองรอง ที่เคลือบด้วยสีเงินตรงมุมด้านซ้ายบนของบัตรจินหลิง บัตรจินหลิงสั่นเบาๆคราหนึ่ง จากนั้นบนพื้นผิวของบัตรปรากฏตัวเลขชุดหนึ่ง 100,000 นึกไม่ถึงว่าซือเจียเสวียจะรวบรัดหมดจดถึงเพียงนี้ ถึงกับรวมจำนวนเงินทั้งหมดไว้ในบัตรเดียว หลี่เหยาตาเป็นประกาย ผิวปากแหลมยังลืมตัว เหมยหนี ขอบคุณเจ้ามาก อ๋อ ใช่แล้ว รบกวนเจ้าขอบคุณซือเจียเสวียแทนข้าด้วย และบอกต่อนางว่า ต่อไปหากมีการค้าใดอีก ข้าจะให้ส่วนลดแก่นางเป็นพิเศษ หลี่เหยาเก็บบาตรจินหลิงใส่กระเป๋าอย่างเบามือและระมัดระวังยิ่ง มันแย้มยิ้มให้แล้วหมุนตัวจากไปพลางหัวเราะคิกคัก ในใจเริ่มคำนวณสิ่งที่จะซื้อหาจากห้างสรรพสินค้า ในเขตพื้นที่พลเรือน มันจะซื้อเนื้อกระป๋องสัตว์ประหลาดฟ้าเกือนดาวนำกลับบ้านสักหลายร้อยจิ้น มันจะซื้อเหล้าปิงไส้เนื้อวัวอีกเล็กน้อย เท่านี้อาหารมื้อเย็นของมันก็ชวนให้คาดหวังรอคอยไม่น้อยแล้ว ในตอนนี้เองจู่ๆเสียงสู้ก็ดังลอยออกมาจากด้านในแดนน้อยทะเลสาบเร้นลับ เป็นเสียงของการย่างเนื้อลูกวัวที่สดใหม่และชุ่มฉ่ำบนแผ่นเหล็กร้อนกลิ่นหอมจางๆของเนื้อผสมผสานกับกลิ่นเครื่องเทศหายากนับสิบชนิดกลายเป็นกลิ่นหอมพิเศษเฉพาะลอยตามลมมาถึงด้านนอกชวนให้เคลิบเคลิ้มมึนเมาอย่างบอกไม่ถูกหลี่เหยาท้องร้องเสียงดังลั่นคนชะงักกึกอย่างฉับพลันราวกับว่ามีเชือกที่มองไม่เห็นดึงรั้งมันไว้ก็มิปราณ บัดซบไฉนข้าหิวอีกครั้งเร็วถึงเพียงนี้ มันไม่ทันคาดคิดการต่อกรกับโอเยจือในโลกแห่งความฝันเสมือนจริงได้สูบกลืนพลังงานของมันไปมหาศาล นับตั้งแต่จิตวิญญาณไปจนถึงพลังงานทางร่างกาย ทุกสิ่งทุกอย่างถูกเผาผลาญมากเกินขีดจำกัดเรียกได้ว่าเป็นการใช้พลังชีวิตเกินกำลังของตนไปมาก นี่ไม่ใช่สิ่งที่มันจะสามารถเติมเต็มได้ด้วยการรับประทานเนื้อสัตว์ประหลาดฟ้าเกือนดาวเพียงไม่กี่สิบกระป๋อง ก่อนหน้านี้ยังพอทำเนา แต่ยามนี้กลิ่นหอมของเนื้อย่างเครื่องเทศแทบจะทำให้มันกลับสู่สภาวะลงแดงอีกรอบ กระเพาะอาหารแปรสภาพเป็นหลุมลึกไร้ก้นบึ้งทุกส่วนในร่างกายแทบจะยุบแฟบติดกระดูกจุดประกายเปลวไฟความหิวโหยใบหน้าบิดเบี้ยวจนแทบดูไม่ได้มิหนำซ้ำยังมีน้ำลายไหลหยดย้อยลงมาจากมุมปาก หลี่เหยาหมุนตัวกลับทันควันตามสัญชาตญาณเรียกร้องพุ่งตรงดิ่งเข้าไปด้านในด้วยสายตาว่างเปล่าพลังสภาวะอันร้อนแรงของมันไม่ต่างจากพยัคฆ์ร้ายที่หิวโหยมาแรมเดือน ขู่ขวัญพนักงานในชุดงดงามจนแทบขวัญหนีดีฟอ แม่นางน้อยถลันเข้ามาขวางกั้นประตูทางเข้าอย่างลืมตัว หลี่เหยาหลีตาแคบฟันกรามกระทบกันดังกึกกึกเป็นจังหวะมันราวกับมังกรดุร้ายที่ได้รับประทานแต่หญ้ามาเป็นเวลา3 วัน 3 คืนเต็มแทบจะสามารถรับประทานคนลงไปทั้งตัว โดยไม่ต้องขบเคี้ยว แม่นางน้อยผู้นั้นแทบร่ำไห้ออกมาในใจรอบคำควรยังโหยหวน คนดุร้ายนี้มาจากที่ใดดูจากท่าทางของมันคงไม่ใช่ว่าจะกลืนกินข้าลงไปด้วยกระมัง นางถดถอยไปสองก้าวอย่างช่วยไม่ได้พยายามสงบใจอย่างสุดความสามารถฝืนเค้นรอยยิ้มอย่างยากลำบากกล่าวว่า นี่อาคันตุกะท่านนี้ท่านนับว่ามาได้ถูกเวลายิ่งนักวันนี้แดนน้อยทะเลสาบเร้นลับเราฉลองวันครบรอบพอดีเรามีส่วนลด 15% สำหรับทุกรายการและยกเว้นค่าบริการทั้งหมด อาหารเย็นแบบบริการตัวเอง ราคาเพียง 1,280 เหรียญต่อหนึ่งท่านเท่านั้น มาพร้อมกับสุรานารีแดงอายุ 30 ปีอีกหนึ่งขวด เป็นเจ้าของร้านของเราฝังพวกมันไว้ใต้ทะเลสาบเร้นลับแห่งเหมันด้วยตัวเองตั้งแต่หลายปีก่อน นี่เป็นร้านอาหารเล้าสุราที่ตั้งอยู่ในย่านคหบดี พนักงานบริการทุกคนได้รับการฝึกอบรมเป็นพิเศษ แต่ละคนมีความสำเร็จสูงล้ำโดยธรรมชาติแล้ว พวกมันย่อมไม่ขับไล่ผู้คนออกจากร้านเพียงเพราะว่าคนผู้นั้นมีสารรูปซอมซอ พวกมันจึงไม่กระทำเรื่องโง่เขลาด้วยการตัดสินผู้คนจากรูปลักษณ์ภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกมันเปิดร้านอยู่ในเมืองใหญ่ ซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางของการบำเพ็ญตน ที่นี่เต็มไปด้วยคนประหลาดมากมาย ซึ่งอาจมีจิตใจบิดเบี้ยว ตัวประหลาดเหล่านี้ชมชอบประพฤติตนเป็นมังกรที่สวมหน้ากากป่า ปลอมตัวเป็นหมูเพื่อหลอกกินเสือ หากท่านมีตาแต่ไร้แวว ไม่อาจมองเห็นความยิ่งใหญ่ของคนเหล่านี้ นั่นจะเป็นเคราะห์หามยามร้ายของท่านแล้ว ไม่ต้องเอ่ยถึงโชควาสนาที่อาจเกิดขึ้นได้ในเสี้ยววินาที พนักงานทุกคนสามารถไปจบลงที่แผนกผู้ป่วยหนักในโรงพยาบาลได้ทุกเมื่อ ดังนั้นในย่านผู้มีอันจะกินนี้ ขอเพียงท่านไม่ได้สวมกางเกงชั้นในตัวเดียวเข้ามาในร้าน ภายในสถานที่ดื่มกินอันหรูหราฟุ้งเฟ้อขึ้นมาสักหน่อยแห่งนี้ อาคันตุกะทุกคนจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันทั้งหมด พนักงานในชุดงดงามนางนี้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลี่เหยาผู้นี้เป็นเทพเซียนจากทิศทางใด แต่นางมีไหวพริบอันปราดเปรียว รีบสาธยายคุณภาพของสุราอาหารในร้าน จากนั้นเบี่ยงตัวหลบไปด้านข้าง เปิดทางให้อย่างรวดเร็ว 1,280 เหรียญ หลี่เหยาสองตาเลื่อนลอยอยู่บ้าง ตัวเลขจำนวนนี้แล่นวาบเข้าไปในใจมัน แล้วแปลงเป็นเนื้อสัตว์ประหลาดฟ้าเกือนดาวเต็มแน่นอยู่ทุกหนแห่ง ความคิดเดียวในใจมันคือหันหลังกลับทันที น่าเสียดายที่ร่างกายมีความซื่อสัตย์มากกว่าจิตใจ กลิ่นหอมหวนชวนลิ้มลองของเนื้อย่าง ดูเหมือนจะแปรเปลี่ยนเป็นโฉมสะครั่งที่อวบอิ่ม และหยาดเยิ้มต่อหน้าต่อตาของหลี่เหยา เลียริมฝีปากสีแดงสดของนาง ชม้ายชายตายั่วยวนและหัวเราะเบาๆ ด้วยซุ้มเสียงสดใสดุจระฆังเงิน มันคล้ายกลืนผลเหอเถาลูกโตลงไปโดยไม่ปอกเปลือก ลูกกระเดือกเคลื่อนที่ลงไม่หยุดยั้ง เทพและมารในใจมันกำลังต่อสู้ฆ่าฟันกันอย่างบ้าคลั่ง ทำศึกแห่งศรัทธาเพื่อตัดสินว่าจะกินหรือไม่กินดี คนยืนแข็งทื่อราวกับถูกสาปให้เป็นหิน มันหยุดชะงักไปราวๆครึ่งวินาที แนวป้องกันในใจก็พังทลายอย่างสิ้นเชิง หลี่เหยาสองตาแทบลุกไหม้ด้วยเปลวไฟ คำว่าหิวคล้ายจะเขียนชัดเจนอยู่บนใบหน้า มันคลายเข็มขัดที่รอบเอวเล็กน้อย ประดุจพยัคฆ์ร้ายเยื้องย่างลงจากภูเขา ประหนึ่งสุนัขหิวโหยเพิ่งออกจากกรง แผดเสียงคำรามเข้ามาในห้อง ก็แค่ 1,280 เหรียญเท่านั้นเองไม่ใช่เหรอ ข้าเพิ่งจะรับมาเงิน100,000 เหรียญ รับประทานมื้อเดียวคงไม่ถึงกับทำให้ข้ายากจนกระมัง วันนี้ถือว่ายกเว้นเป็นพิเศษ การออกแบบตกแต่งภายในของแดนน้อยทะเลสาบเร้นลับ เรียกได้ว่าชาญฉลาดยิ่ง พื้นที่รับประทานอาหารถูกสร้างเป็นทางเดินยาว ใช้โคมไฟและสวนแบ่งแยกพื้นที่ออกเป็นบริเวณส่วนตัวมากกว่า 10 ตำแหน่ง ในขณะที่โต๊ะยาวซึ่งเต็มไปด้วยอาหารจัดวางกระจายอยู่ทั่วในแต่ละพื้นที่ นี้รับประกันได้ว่าอาคันตุกะแต่ละคนสามารถรับประทานอาหารได้ในบรรยากาศที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวสำหรับความหลากหลายและอุดมสมบูรณ์ของอาหารเลิศรสต่างๆ ในสถานที่นี้ มันไม่ทราบว่าจะบ่งบอกบรรยายอย่างไร จึงจะหมดสิ้น หลีเหยารู้สึกว่าบทเรียนชีววิทยาที่เรียนรู้จากอาจารย์สอนวิชายุทธยามนี้ไม่มีส่วนช่วยอันใดต่อมันเลย อาหารที่แปลกใหม่และเลิศเลอส่วนใหญ่ อย่าว่าแต่มันจะสามารถบอกชื่อได้ กระทั่งพบเห็นยังไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยซ้ำหลีเหยาเสาะพบทางเดินช่วงที่เงียบสงบกว่าที่อื่น คว้าขาแกะที่มีน้ำหนักมากกว่า 20 จิ้นขึ้นมาทั้งขาโดยไม่รีรอ จากนั้นกัดลงอย่างดุเดือด กลืนกินทั้งเลือดเนื้อหนังกระดูกลงไปในคำเดียว บรรลุขั้น 12 ขอบเขตอันเพียบพร้อมสมบูรณ์ สภาวะสุดขั้ว ยอดวิชาวานกลืนกิน